พระแก้วดอนเต้า เป็นพระพุทธรูปสำคัญองค์หนึ่งของไทย เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ วัสดุหยกสีเขียวเข้มขนาดหน้าตัก หกจุดห้า นิ้วสูง แปด นิ้ว ฐานสูง สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า นิ้ว ศิลปะแบบเชียงแสนตอนปลายนับเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง ของจังหวัดลำปางประดิษฐานอยู่ในกุฏิพระแก้ววัดพระธาตุลำปางหลวง พระแก้วดอนเต้าวัดพระธาตุลำปางหลวง เป็นพระแก้วที่สวยงามมากองค์หนึ่ง เป็นพระศิลปะเชียงแสนสิงสามปลายสังฆาตยาวลงมาจรดพระนาภีสะดือ พระพักตร์เป็นรูปทรงรีหรือรูปไข่พระเกศเป็นต่องพระกันยาว สยายปลายโค้งบานออกองค์พระประทับ นั่งสมาธิราบมือประสานบนตัก ตำนานพระแก้วมรกตดอนเต้า วัดพระธาตุลำปางหลวง ดูก่อนอานนท์เมื่อศาสนาตถาคตล่วงไปแล้ว หนึ่งพัน ปี ลูกศิษย์แห่งตถาคตจักได้จุติจากดาวดึงส์ลงมาปฏิสนธิ ในเมืองกุกุตนครเมื่อเจริญวัยขึ้นมาก็จักได้ออกบวชเป็นภิกษุ ภาวะตั้งอยู่ในเพศสมณะจนได้เป็นเถระแล้ว พร้อมกันนั้น นางเทวดาองค์หนึ่งก็ได้จุติลงมาเกิดในเมืองกุกุตนครเช่นเดียวกัน และนางได้มีใจเลื่อมใสต่อศาสนาพระตถาคตเป็นอันมาก นางได้มาเป็นผู้อุปถากพระมหาธาตุเจ้าวัดม่อนดอนเต้า และพระมหาเถระด้วย นางผู้นี้มีชื่อว่าสุชาดา อยู่มาวันหนึ่ง พระมหาเถระคิดอยากจะสร้างพระพุทธรูปสักองค์หนึ่ง แต่หาวัสดุอันที่จะนำมาสร้างและสลักไม่มี เมื่อนั้นพญานาคตนหนึ่ง ซึ่งรักษาอยู่ในแม่น้ำอันมีชื่อวังกนที แม่น้ำวัง ได้ไปเมืองแห่งนาคพระองค์ไปนำเอาแก้วมรกตลูกหนึ่งมาแล้ว พญานาคก็เอาแก้วมรกตลูกนั้นเข้าใส่ไว้ในหมากเต้า หรือแตงโม นำไปไว้ในไร่ของนางสุชาดารุ่งขึ้นวันหนึ่งนางสุชาดาไปในไร่ เพื่อจะเก็บดอกไม้ไปบูชาพระมหาธาตุและถวายพระมหาเถระ นางได้พบหมากเต้าลูกนั้นมีสีสันวรรณดีกว่าลูกอื่นๆ นางก็นำไปสู่สำนักพระมหาเถระในวัดพระมหาธาตุดอนเต้า และถวายให้แก่พระมหาเถระเมื่อพระมหาเถระรับเอาแล้ว ก็จัดแจงผ่าหมากเต้านั้นปรากฏว่าในหมากเต้านั้น มีลูกแก้วมรกตลูกหนึ่ง พระมหาเถระและนางสุชาดาเมื่อได้เห็นแก้วมรกตนั้นแล้ว ก็มีความโสมนัสยินดีเป็นอันมาก ส่วนพระมหาเถระเมื่อได้แก้วมรกตนั้นมา ก็จัดการสลักเพื่อให้เป็นพระพุทธรูปแต่สลักเท่าไหร่ก็หาเข้าไม่ และพระมหาเถระพยายามสลักอยู่หลายวันก็ไม่สำเร็จวันหนึ่ง ขณะที่พระมหาเถระกำลังพิจารณาแก้วมรกตที่จะสลักเป็นพระพุทธรูปอยู่ที่หน้ากุฏิ ปรากฏว่ามีชายแก่คนหนึ่งไม่ทราบว่ามาจากทิศใดเข้ามาถามพระมหาเถระว่า ข้าแต่พระมหาเถระเป็นเจ้าท่านจักกระทำสิ่งอันใดเมื่อพระมหาเถระได้ฟังชายแก่นั้นถาม จึงตอบว่าเราจักสลักแก้วมรกตนี้เป็นพระพุทธรูปแต่สลักเท่าใดก็ไม่เข้าแข็งนัก แล้วพระมหาเถระจึงถามชายแก่นั้นว่าตัวอุบาสกยังมีความเข้าใจและเป็นช่างในทางนี้บ้างหรือชายแก่นั้นก็ตอบรับว่าตนพอจะเข้าใจบ้าง ฝ่ายพระมหาเถระเมื่อทราบจากชายแก่นั้นก็มีความโสมนัสเป็นอันมาก รีบลุกจากที่เพื่อเข้าไปเอาเครื่องมือให้ชายแก่นั้นครั้น พระมหาเถระกลับออกมาจากกุฏิ พร้อมด้วยเครื่องมือมาถึงที่หน้ากุฏิ พระมหาเถระก็แลเห็นองค์พระพุทธรูปแก้วมรกตมีสีสันวรรณผ่องใสงดงามมากนัก แต่พระมหาเถระมองหาชายแก่ในที่นั้นไม่พบจึงเที่ยวออกตามหาจนทั่วบริเวณก็ไม่พบในที่ใดเลย พระมหาเถระจึงคิดในใจว่าชรอยว่าพระอินทร์และเทวดาลงมานิมิตให้ ครั้นแล้วพระมหาเถระพร้อมด้วยนางสุชาดาต่างก็มีความโสมนัสเป็นล้นพ้น กิตติศัพท์เรื่องนี้ได้ร่ำลือไปในหมู่ประชาชนจนทั่วเมืองประชาชนต่างก็พากันมาทำการสักการะบูชาพระพุทธรูปแก้วมรกต เป็นจำนวนมากส่วนพระมหาเถระและนางสุชาดาก็พร้อมกันนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ มาทำการอบรมสมโภชพระพุทธรูปเจ้าเสร็จแล้ว ฉะนั้นสถานที่แห่งนี้จึงปรากฏนามในต่อมาว่าวัดพระแก้วดอนเต้ามาจนตราบทุกวันนี้ ต่อจากนั้นมีบุคคลบางพวกบางหมู่ก็เล่าลือว่าพระมหาเถระกับนางสุชาดาเป็นชู้ด้วยกัน เรื่องนี้ได้ทราบถึงอำมาตย์ของเจ้าผู้ปกครองนครแห่งนี้ ได้นำความขึ้นกราบทูลเจ้าผู้ครองนครให้ทราบ เจ้าผู้ครองนครเมื่อทรงทราบเรื่องนี้แล้วหาได้ทรงพิจารณาให้ถ่องแท้เท็จจริงอย่างใดไม่ จึงทรงบัญชาให้เพชฌฆาตให้นำเอานางสุชาดาไปฆ่าเสียณที่ริมแม่น้ำวังคณที ก่อนลงมือฆ่านางสุชาดาได้กระทำสัตยาอธิษฐานว่าถ้าหากนางได้กระทำการเป็นชู้ กับพระมหาเถระจริงดังผู้กล่าวหาแล้วก็ขอให้เลือดแห่งนางพุ่งลงสู่พื้นดิน และถ้าหากตัวนางนี้มิได้กระทำการเป็นชู้กับพระมหาเถระ ก็ขอให้เลือดแห่งนางพุ่งขึ้นสู่อากาศอย่าได้ตกลงมาสู่พื้นดินเลย เมื่อเพชฌฆาตลงดาบตัดคอและคอของนางขาดปรากฏว่า เลือดของนางได้พุ่งขึ้นสู่อากาศ โดยมิได้ตกลงมาสู่พื้นดินเลย ดังนั้น เมื่อพวกเพชฌฆาตได้เห็นเหตุการณ์เช่นนั้นจึงพากันกลับเอาเหตุการณ์นี้ไปกราบทูลให้ เจ้าผู้ครองนครนั้นทรงทราบเมื่อผู้ครองนครทรงทราบเหตุการณ์เช่นนั้น พระองค์ทรงมีความเสียพระทัยเป็นอันมากพระองค์จึงลุกจากพระแท่นที่นั่ง แล้วเสด็จไปมาล้มลงขาดใจตายไปในบัดเดียวนั้น ตั้งแต่นั้นมาพระมหาเถรเจ้าก็หนีจากสำนักวัดพระแก้ว ดอนเต้า ไปพำนักอยู่วัดลำพักกับปะคือวัดพระธาตุลำปางหลวงพร้อมกับ นำพระพุทธรูปแก้วมรกตไปด้วยดังนั้นพระพุทธรูปแก้วมรกตองค์นั้นจึงได้ประดิษฐาน อยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงมาจนตราบทุกวันนี้